ครับ สวัสดีครับ ก็มาพบกันนะครับ ช่วงเช่นเคยนะครับ กับช่องพระติดเหมามานะครับ อี พี นี้เป็น อี พี ที่สองแปดสี่นะครับ ก็มีช่องทางการติดต่อนะครับ ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง สอง แปด สอง เจ็ด สี่ เก้า นะครับ หรือสแกน คิว อาร์ Code ด้านบนนะครับ ตรงนี้นะครับ เพื่อให้ง่ายนะครับ ต่อการติดต่อผ่านทาง ไลน์ นะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันนะครับ ก็วันนี้ก็มีพระชุดใหม่นะครับ ที่ได้เหมามาใหม่นะครับ มาแบ่งปันนะครับ ก็ดูให้ชอบกันนะครับ เริ่มองค์ที่หนึ่งกันนะครับ องค์นี้นะครับ องค์นี้จะเป็นพระสมเด็จพิมพ์เส้นด้ายนะครับ เป็นของบางขุนพรหมนะครับ กุกุบางขุนพรหมนะครับ จะมีรอยแตกลายงานิดๆนะครับนี่ เส้นด้ายองค์นี้เป็นพิมพ์เส้นด้ายใหญ่นะครับ ลายเส้นก็จะใหญ่หน่อย องค์ที่จะเลือนๆหน่อยเขาจะเรียกว่าเส้นด้ายเล็กนะครับ แล้วก็พิมพ์ก็จะลงเล็กลงมาอีกนิดนึงนะครับ องค์นี้จะใหญ่ มีเนื้อว่านแล้วก็เม็ดมวลสารนะครับ สีแดงสีดำนะครับ เยอะ สภาพก็อย่างนี้นะครับ สภาพใช้มานะครับ องค์นี้ผมเอาสองร้อยห้าสิบนะครับ สองร้อยห้าสิบพร้อมส่งนะครับ รายการต่อไปนะครับ องค์นี้จะเป็นของเอ่อหลวงปู่ดูนะครับ พระสมเด็จพิมพ์ไกเซอร์นะครับ ไกเซอร์ทรงครุฑ ก็จะเป็นของหลวงปู่ดู หลวงปู่ดูจะมีเอกลักษณ์ก็คือมีจานด้านหลังนะครับ หลวงปู่ดูวัดสแกนะครับ นี่เราส่องไปเราก็จะเห็นเอ่อมีเกล็ดเกล็ดติดขึ้นมานะครับนี่ มีเกล็ดเอ่อติดบนพระแบบนี้นะครับนี่ เม็ดเม็ดแผ่นแผ่นบางคนอาจจะเรียกว่าพระธาตุก็ได้นะครับ บางคนก็เรียกเป็นอย่างอื่นไปนะครับ พระสมเด็จไกเซอร์ทรงครุฑนะครับ ข้าราชการใช้ดีนะ พญามีพญาครุฑนะครับ หลวงปู่ดูวัดสแกนะครับ พิมพ์ทรงสวยงามดูมีมิติ พระเป็นพิมพ์ทรงที่ดูมีมิติมากนี่พญาครุฑสวยงามนะครับนี่ สวย องค์นี้เอาแบ่งปันนะครับ ผมเอาสามร้อยห้าสิบนะครับ สามร้อยห้าสิบผมส่งนะ รายการต่อไปนะครับมาด้วยกันนะ องค์นี้เป็นสภาพใช้นะครับ องค์นี้เป็นสภาพใช้ ก็ใส่กรอบมาก็จะเป็นประมาณนี้เนี่ยครับ เหมามาได้ใหม่นะครับ พิมพ์เป็นเหมือนหลวงปู่ทวดเลยนะครับเนี่ย ทวดนั่งบัวนะครับเนี่ย เพราะหลวงปู่ดูก็ชอบสร้างหลวงปู่ทวดอยู่แล้วนะครับ นี่ ขึ้นเป็นเกล็ดๆเลยนะครับนี่ มีมวลสารให้เห็นนะครับเป็นเม็ดสีขาวๆสีน้ำตาลนะครับ เป็นเนื้องอกขึ้นมานะครับนี่ เป็นเนื้อผงช็อก แล้วก็จะมีเนื้องอกขึ้นมาแบบนี้ เป็นของหลวงปู่ดูนะครับหลวงปู่ดูวัดสแกนะครับมาพร้อมกรอบสแตนเลสนะ องค์นี้มาพร้อมกรอบสแตนเลสนะครับ สภาพใช้นะครับ นี่เป็นกรอบมาแบบนี้เลยนะครับ ซื้อพระแถมกรอบนะครับ องค์นี้ผมเอาสองร้อยห้าสิบนะครับสองร้อยห้าสิบพร้อมส่งนะครับ รายการต่อไปนะครับเป็นเหรียญนะครับ เหรียญนี้ก็ หลวงพ่อกันวัดเขาแก้วนะครับเป็นเหรียญหันข้างนะครับเนื้ออัลปาก้า เนื้ออัลปาก้านี้ก็จะออกเป็นสี คล้ายๆเนื้อเงินเหมือนกันนะครับ ถ้าดูไม่ดีถ้าเอาไปล้างดีๆนี่เขาคงคิดว่าเนื้อเงินกันนะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญหันข้างนะครับนี่ ตัวหนังสือคมชัดนะครับ ตัวหนังสือคมชัดนี่ขอบตัด ดูง่ายนะครับแท้ดูง่ายข้างหลังพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว หลวงพ่อกันนะครับ เอาสองร้อยห้าสิบนะครับสองร้อยห้าสิบพร้อมส่ง รายการต่อไปนะครับ องค์นี้เป็นรูปหล่อนะครับรูปหล่อ รูปหล่อ เข่าแคบ ฐานกว้างเข่าแคบ ปีหนึ่งหกนะครับหลวงพ่อทบนะครับ นานๆจะมีหลวงพ่อทบติดมานะครับสักองค์นะมีตะเข็บข้างให้ดูนะครับ เดี๋ยวผมชี้ตะเข็บข้างให้ดู ตรงนี้ ตะเข็บข้าง ตรงนี้ นี่ เนื้อ นี่ ตรงนี้ก็คล้ายๆเหมือนจะเป็นขี้เบ้าเลยนะ สีออก น้ำตาลน้ำตาล ถ้าขึ้นบนหลวงปู่ทวดนี่ชัดเจนเลยนะตรงนี้ นี่มีเม็ดเม็ดหล่อดำๆมานะครับ หลวงปู่เอ่อหลวงพ่อทบ ปีหนึ่งหก เข่ากว้าง ฐานแคบ น่าจะเรียกแบบนี้นะ บางองค์เขา เอ่อเข่าแคบ ฐานกว้างอะไรประมาณนี้นะครับ รูปหล่อโบราณนะครับ ปีหนึ่งหกนะครับ ผมเอาเจ็ดร้อยนะครับ องค์นี้ผมเอาเจ็ดร้อยพร้อมส่งนะครับ รายการต่อไปนะครับ พระกริ่ง กิ่งดังนะครับ ฟังให้ดีนะครับ กิ่งดังนะ มีกิ่งอุดมา แต่ว่าเรามองไม่เห็นแล้วนะครับ เป็น เอ่อคล้ายๆ อุปคุตหรือเปล่านะครับ อุปคุตถือบัว องค์นี้เป็นอุปคุตถือบัวนะครับนี่ เป็นแบบคล้ายๆทำทรงมาเหมือนศิลปะเขมรนะ องค์นี้เป็นหลวงพ่อแฉ่งวัดบางพังนะครับ ปลุกเสกนะครับ สร้างกันมาแล้วปลุกเสกนะครับ หล่อโบราณนะครับ เนื้อกล่าวมากนะครับนี่ อุดกิ่งตรงนี้นะนี่มีรอยอุดกิ่ง อุดตอกลงไปเสร็จแล้วก็ตะไบนะครับ เพื่อ ให้กิ่งเนี่ยมันติดกันนะครับ ให้ตัวปิดฝากิ่งตัวที่ปิดฝาตรงเนี้ยมันติด เราจะสังเกตเห็นเป็นรูนะครับ เป็นรูเนี่ย เป็นรูๆเงี้ย ตอกเอาเม็ดกิ่งตอกเข้าไป เออเอาเม็ดกิ่งใส่เข้าไปก่อน แล้วก็เอาตัวทองเหลืองเนี่ยตี เสร็จแล้วเขาก็ตะไบเนี่ยเป็นรอยตะไบ องค์นี้ อันนี้องค์นี้มี นี่ครับ พอดีผมเปิดดูนะเนี่ย เหมือนเลยนะนี่ หลวงพ่อแฉ่งนะครับ พิมพ์ฤาษีถือดอกบัวอ๋อขออภัยนะครับที่ถ้าถ้าผิดพลาดไปนะครับ พิมพ์ฤาษีถือดอกบัวเนื้อทองผสมนะครับ หลวงพ่อแฉ่งวัดบางพังนะครับ ประมูลกันไปพันห้านะครับ แต่นานละ ผมเอาไม่ถึงพันห้านะครับ องค์เนี้ย ผมเอาหกร้อยแล้วกันหกร้อยพร้อมส่งนะครับ รายการต่อไปนะครับ เป็นนางนะครับ นางเนื้อดิน ผมอาจจะเรียก ถูกเรียกผิดต้องขออภัยนะครับ เพราะว่าเป็นนาง เป็นนางอะไรนะครับ ทางสุโขทัยนะครับ องค์นี้เป็นพระกุทางสุโขทัยนะ ให้ดูเนื้อกันนะครับ แน่นๆ นี่ จุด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 เป็นผิวหิ้งมาเลยนะครับเนี่ย เป็นเม็ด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 ตามซอกแขน มือชัด ผมไม่แน่เขาแน่ใจว่าเขาเรียกพระอะไรนะครับเป็นนางทางสุโขทัยนะครับเป็นนางพญาทางสุโขทัยนะ ไม่แน่ใจว่าเป็นนางเสน่ห์จันทร์หรือว่าเป็นนาง นางนาง ลืมชื่อละเพราะอันนี้ ได้มาอย่างนี้เลยแล้วผมก็เพิ่งได้มาผมยังไม่ได้ เสิร์ชประวัติดูให้ครบเท่าไหร่นะครับว่า เป็น เท่าไหร่ยังไงหรือว่าราคาเท่าไหร่ เป็นพระอะไรรุ่นอะไรอะไรเงี้ยผมผม ผมรู้ว่าเป็นนางศิลปะไปทางนั้นนะครับ สภาพก็ประมาณนี้นะครับหน้าตาไม่ชัดถ้าหน้าตาชัดๆก็ก็น่าจะแพงหน่อยนะครับเขาเล่นความสวยกันนะครับพระเครื่องนะครับ เล่นกันที่ความสวยนะครับ องค์นี้องค์นี้เอาแบ่งปันนะครับผมเอา ผมเอาสามร้อยห้าสิบนะครับสามร้อยห้าสิบพร้อมส่งนะครับ รายการต่อไปนะครับ พระขุนแผนนะครับขุนแผนไข่ผ่าซีกนะครับนี่ หลังอุ้มๆนะครับ ไม่ทราบวัดนะครับเป็นทางสุพรรณบุรีนะครับ ขุนแผนไข่ผ่าซีกก็จะมี ออก ก็จะมีทางหลวงพ่อดีวัดพระรูป หลวงพ่อถิ่นวัดป่าเลไลนะครับ อาจจะเป็น ได้ทั้งสองหรืออาจจะมีเกจิเพิ่มออกมาก็ได้นะครับ นี่พิมพ์ทรงขุนแผนไข่ผ่าซีกพิมพ์ใหญ่ ไม่ใช่พระกุนะครับไม่ใช่พระกุถ้าเป็นพระกุของทาง สุพรรณบุรีนะครับเขาจะมีตาเบนซ์มานะครับ จะมีตาเบนซ์มาตรงนี้นะครับ เหมือนรถเบนซ์นะครับตาเหมือนรถเบนซ์มาเลย แบบนั้นจะเป็นพระกุนะครับแล้วเนื้อก็จะ อีกโซนนึงเลยคล้ายๆกับขุนแผนกูบ้านกลางนะครับอันนั้น อันนี้เป็นเกจิยุคหลังนะครับ ยุคหลังพระกุมานะครับ ขออภัยนะครับ องค์นี้เอาเอาแบ่งปันนะครับแบ่งปันนะครับ แบ่งปันกันเบาๆนะครับ ผมเอาสองร้อยห้าสิบนะครับสองร้อยห้าสิบพร้อมส่งนะครับ รายการต่อไปนะครับ แกะกรอบสเตนเลสออกมานะครับ เป็นพระกุ พิมพ์ทรงไปทาง กำแพงเพชรนะครับ นี่เม็ดแร่ เม็ดแร่มะขาม เต็มองค์นะครับเม็ดแร่ดอกมะขามดำดำแดงแดง น้ำตาลน้ำตาลแดงๆนะครับ เต็มองค์นะครับเต็มองค์ แล้วก็มีลา ลาของคาบกุ ติดตามองค์พระนี่เกศชัดมากนะครับนี่ สวย แต่ใหญ่นะครับ สวยแต่ใหญ่ ใหญ่กว่าปกติก็คือเขาไม่ได้ตัดปีกออกนะเนี่ยปีกตรงเนี้ย ถ้าตัดออกมันจะเล็กกว่านี้ ปกติเราจะเห็นเล็กๆ เป็นทรงหยดน้ำ แล้วก็เจอเป็นพิมพ์เกศแตกก็มีนะครับ แต่นี่เนื้อเนียนมาก องค์นี้นะครับ องค์นี้ผมเอา แบ่งปันแล้วกัน เอาง่ายๆ ผมผมเอาสี่ร้อยนะครับ ผมเอาสี่ร้อยพร้อมส่ง รายการต่อไปนะครับ พระปิดตานะครับ เนื้อผง เนื้อผงพุทธคุณแล้วก็ชุบรักปิดทองนะครับ องค์นี้เห็นพิมพ์ทรงรู้เลยนะครับ นี่ลงรัก พิมพ์ทรงรู้เลยนะครับ ไปทาง วัดสะพานสูงนะครับ แต่จะเป็นเกจิ ยุคไหนนะครับ อันนี้ พิมพ์ทรงนี้ไม่ทราบได้นะครับ ว่าเป็นเกจิยุคไหน เพราะว่าเดี๋ยวผมให้ดูเนื้อ นี่ รักเก่า ได้ยุเลยนะครับ รักประมาณนี้ได้ยุเลยนะครับ นี่ หลุดเป็นแผ่นเลยนะครับ ถ้าไม่หลุดนี่สวยมากเลยนะครับองค์นี้ เพราะว่าผงเป็นเนื้อผงช็อกนะ เวลา ชุบรักมาแล้วเนี่ย เก็บไว้ไม่ดีเนี่ย จะไปถูกับพระองค์อื่นทำให้ รักเนี่ยร่อนออกมาได้นะครับ แต่ถ้าเป็นเนื้อผงคุกรักแล้วมาชุบรักอีกทีเนี่ย จะหนาแน่นมากนะครับองค์นั้น ผมเอาสามร้อยห้าสิบนะครับ สามร้อยห้าสิบพร้อมส่งนะครับเผื่อมี พี่ๆท่านใดนะครับ พื้นที่รู้นะครับว่า เป็นเกจิยุค ถัดไปถัดไปอะไรเนี่ยครับ แต่หลังมานะครับ หลังๆนี่ก็จะเป็นยุคหลวงตาวาดแล้วก็ยุคหลังๆลงมาอีกก็อาจจะมีอีกนะครับเนี่ย ซึ่งซึ่งถ้าถ้าอยู่พื้นที่จะรู้กันนะครับ ผมเอาสามร้อยห้าสิบนะครับสามร้อยห้าสิบพร้อมส่ง รายการต่อไปนะครับเป็นปก ปกเก้าเขาเรียกปกเก้านะครับแบบนี้ เนื้อเหลืองๆหล่อโบราณเหลืองๆ หลังพระปิดตานะครับ หลวงพ่อโบ้ยวัดมะนาวนะครับแบบนี้นี่มีรอยตัดช่อ แต่องค์นี้คือพระสวยมาแล้วก็เลย ไม่ได้ตะไบแต่งข้างนะครับ แต่จะมีรอยมีรอยประกบอยู่ แต่งช่อนะครับ ตัดมาเลยนะเนี่ย ปิดตาด้านหลัง ปกเก้านะครับ หล่อมานะครับ เนื้อเหลืองๆนี้เห็นปุ๊บรู้เลยนะว่าเป็นหลวงพ่ออะไรนะครับ เนื้อเหลืองๆเล็กๆนะครับ เลี่ยมทองสบายใจนะครับ แบบนี้นะครับ เล็กมาก องค์นี้เล็กมาก เล็กมากจริง หลวงพ่อโบ้ยนะครับ ปกเก้านะครับ สวยๆ สวยๆ มีหน้ามีตานี่เล่นหลายหมื่นนะครับ อันนี้สภาพใช้แล้วนะครับ สภาพใช้สึกมากมายนะครับ ด้านหน้าสึกไปนะครับนี่ แต่ก็ถือว่าโอเคนะ สภาพนี้นะครับ แต่ว่าถ้าสวยๆนี่หลายหมื่นนะ สภาพนี้ผมเอาแค่พันเดียวนะครับ ผมเอาพันเดียวนะ เปิดแบ่งปันกันนะครับ วันนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันนะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง สอง แปด สอง เจ็ด สี่ เก้า นะครับ หรือสแกน คิว อาร์ Code นะครับ ชอบองค์ไหนก็ทักทายกันได้นะครับ ไม่ชอบไม่ว่ากันนะครับ แต่ก็ทักทายเข้ามาได้นะครับ วันนี้ก็ขอจบ อี พี นี้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับ